บทที่หนึ่ง ภารกิจยั่วผู้ชาย ฉันจ้างหนึ่งแสน ช่วยทำยังไงก็ได้ ให้ลูกชายของฉันหันมาชอบผู้หญิง ประโยคนี้บุษกรได้ฟังมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ตอนนั้นเธอไม่คิดจะรับปากทำงานที่ดูไร้สาระ และไร้ศักดิ์ศรี คำว่าตกลงไม่เคยมีอยู่ในสมองของเธอ จนกระทั่งวันนี้ วันที่บุษบาพี่สาวของเธอเสียชีวิตกระทันหัน เธอต้องกู้หนี้ยืมสินนับแสนบาท เพื่อนำมาจัดงานศพให้พี่ เพราะพี่ไม่ได้ทำประกันอะไรไว้เลย และนับจากนั้น ชีวิตเรียบง่ายพอเพียงของบุษกรก็เปลี่ยนไป แป๊กก๊วย ลูกชายเจ้าหนี้ดันปิ๊งเธอตั้งแต่แรกพบ และพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อได้เธอไปเป็นภรรยา เคราะห์ซ้ำกระหน่ำซัด หลานของเธอซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของบุษบา ก็ถูกคนเป็นพ่อพาไปอยู่ด้วย และไม่ยอมคืนให้ บรรเจิดให้เหตุผลว่าเขาเป็นพ่อย่อมมีสิทธิ์ในตัวน้องจันเจ้ามากกว่าเธอ ที่มีศักดิ์เป็นแค่น้า เธอคงไม่ลำบากใจเท่านี้ หากไม่ใช่เพราะคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายของบุษบา รับปากพี่ได้ไหมเบล ว่าจะไม่ทิ้งจันเจ้า น้องไม่เหลือใครแล้ว พ่อแท้ๆก็เอาแต่เมา แถมชอบทำร้ายร่างกายอีก พี่อุตส่าห์พาน้องหนีมาจากพ่อใจสัตว์ได้แล้ว ถ้าน้องกลับไปอยู่กับหมอนั่น สักวันมันอาจพลั้งมือฆ่าน้องก็ได้ เธอเองก็รักจันเจ้า เพราะพอจะรู้พฤติกรรมของอดีตพี่เขยมาบ้าง จึงรับปาก ไม่กี่วันหลังจากนั้น บุษบาก็เสียชีวิตอย่างสงบ เด็กหญิงจันเจ้าถูกคนเป็นพ่อลักพาตัวไป ในขณะที่บุษกรกำลังวุ่นวายอยู่กับงานศพ เธอพยายามติดตามทวงถาม จะขอหลานมาเลี้ยงเอง แต่บรรเจิดซึ่งเป็นบิดาของจันเจ้าได้ปฏิเสธ เธอไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะเธอเป็นแค่น้า ยังไงพ่อแท้ๆก็ต้องมีสิทธิ์ในตัวจันเจ้ามากกว่าเธออยู่แล้ว บรรเจิดได้ยื่นข้อเสนอว่า ถ้าหากอยากได้จันเจ้ามาอยู่ด้วย จะต้องจ่ายเงินหนึ่งแสนบาท ฟังดูก็ไม่ต่างจากเอาลูกตัวเองไปเรียกค่าไถ่ แต่คนอย่างบรรเจิดอะไรก็ทำได้อยู่แล้วล่ะ ในตอนนี้บุษกรจึงต้องการเงินจำนวนสองแสน เธอเปิดร้านขายดอกไม้ร้านเล็กๆ ซึ่งเศรษฐกิจเช่นนี้ มีคนมาซื้อดอกไม้น้อยลง และเธอจะต้องทำงานอีกกี่ปีกัน กว่าจะเก็บเงินแสนได้ เพราะเธอต้องใช้จ่ายซื้อกินไปทุกวัน เสียงของโมบายที่ติดตรงขอบบนประตู ดังขึ้น เมื่อมีใครคนหนึ่งผลักประตูกระจกเข้ามา ยินดีต้อนรับค่ะ หญิงสาวส่งเสียงสดใสไปโดยอัตโนมัติ ก่อนจะหุบยิ้มฉับ เมื่อเห็นว่าใครมา แป๊กก๊วยนั่นเอง ที่รัก วันนี้ก็สวยอีกแล้วนะ หนุ่มวัยยี่สิบหก ผมทรงสกินเฮด หน้าเสี้ยม ใต้ตาบวม ผิวคล้ำ ฟันเหยิน ได้เอ่ยปากทักทาย ราวกับว่าสนิทสนมเป็นคนรู้ใจของเธอมานานแรมปี จะรับดอกอะไรคะ เธอพยายามปั้นสีหน้าเป็นมิตร ถามเสียงสุภาพ โดยไม่สนใจท่าทางของอีกฝ่าย จะเหมาหมดร้านเลยก็ยังได้ ถ้าที่รักยอมไปเที่ยวกับก๊วย เที่ยว คิ้วเรียวเลิกขึ้นสูง ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันคงต้องปฏิเสธ โธ่ ชายหนุ่มทอดเสียงหมดอาลัย เท้าแขนที่เคาน์เตอร์ ยื่นหน้ามองเธอตาปลอย ก๊วยตื้อคุณมานานแล้วนะเบล เมื่อไหร่คุณจะใจอ่อนสักที ก็คนมันไม่ชอบ จะฝืนทำว่าชอบ เห็นทีจะไม่ได้หรอกค่ะ คำตอบตรงประเด็นของเธอ สร้างความขุ่นเคืองให้แป๊กก๊วยไม่น้อย เขาเป็นลูกเจ้าของตลาดย่านนี้ มีอิทธิพลที่สุดในตำบลนี้ แต่เธอกลับกล้าพยองใส่เขา ช่างเป็นผู้หญิงที่อวดดีซะจริงๆ แล้วเมื่อไหร่จะคืนเงินล่ะ จะรีบคืนให้ไวที่สุดค่ะ ตอนคุณจะยืมอ่ะ พ่อก๊วยให้ยืมอย่างไว พอตอนจะคืน ทำไมคุณถึงโยกโย อ้างโน่นอ้างนี่ไม่คืนสักที ฉันไม่กล้าบอกหรอกค่ะว่าภาระฉันเยอะ แต่ขอโอกาสอีกหน่อย ไม่นานหรอกค่ะ ฉันจะต้องมีเงินไปคืนคุณแน่ๆ นี่หนึ่งล้าน ก๊วยขอภายในสามเดือนนะ ถ้าไม่ได้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย หน้าเรียวซีดเผือด เบิกตากว้าง อะไรนะคะ กี่บาทนะ หนึ่งล้านไง <laughs> เขายิ้มเหมือนเย้ย ช่างเป็นรอยยิ้มที่น่าตบที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ฉันยืมมาแค่แสนเดียวนะคะ ดูหลักฐานในใบสัญญาไหมล่ะ เขาเลิกคิ้วท้าทาย เมื่อเห็นเธอเม้มปาก กำมือแน่น ไม่พูดอะไร เขาก็หยิบกระดาษที่ม้วนไว้ในกระเป๋าสะพายข้าง มาคลี่กลางต่อหน้าเธอ เห็นชัดเต็มตาไหมครับที่รัก ว่าหนึ่งล้านน่ะไม่ใช่หนึ่งแสน หญิงสาวจ้องจนตาแทบถลน เลขศูนย์จากที่มีห้าตัว เพิ่มขึ้นมาเป็นหก ตั้งใจโกงกันนี่ เธอแหวลั่น โกงที่ไหน เขายักไหล่ เหยียดยิ้ม เป็นหนี้ก็ต้องใช้คืนสิครับ หรือจะไม่คืนล่ะ คราวนี้บุษกรตัวสั่น เธอได้ยินคนเขาเล่าลือกันมานาน ว่าพ่อของแป๊กก๊วยนั้นทวงหนี้โหดเพียงใด มีคนเคยโดนซ้อมจนตาย โดยที่ตำรวจไม่สามารถจับกุมฆาตกรได้มาแล้ว แค่เนี้ยถึงกับหน้าซีดเชียวเหรอ เขายื่นมือข้ามเคาน์เตอร์มาจับคางเล็ก หญิงสาวรีบปัดมือเขาทิ้งทันที ไม่ละอายใจบ้างหรอ ทำไมต้องละอายอ่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าไม่คืนหนี้ภายในสามเดือน คุณจะไม่เหลืออะไรเลย ทั้งรถ ทั้งบ้าน รวมทั้งร้านดอกไม้นี่ด้วย ทำไมใจร้ายนัก ถ้าหาเงินไม่ทัน และก็ไม่อยากสูญเสียทุกอย่างไป คุณก็แค่ยอมเป็นเมียก๊วย แล้วก๊วยจะถือซะว่าเราไม่เคยมีหนี้ต่อกัน คุณจะไม่ต้องทำงานงกๆจนเหนื่อยอีก กลับไปซะ เธอบอกเสียงเย็น ว่าไงนะ แต่แข็งหูเหมือนคนหูหนวกไม่ค่อยได้ยิน ฉันบอกให้กลับไปไงเล่า ถ้าต้องเป็นเมียคุณ ฉันยอมตายดีกว่าอีก แป๊กกวยเลิกคิ้วสูง เขาเคยมีเมียมาแล้วหกคน และทุกคนก็ตายบ้าง หนีไปบ้าง อาจด้วยเพราะอำนาจเงินมันหอมหวานก็เป็นได้ แม้ว่าประวัติเขาจะไม่ดี หน้าตาไม่หล่อ แต่ก็ยังมีสาวๆแวะเวียนมาหาไม่ขาด ทว่าในตอนนี้ เขาไม่ชายตามองใครนอกจากบุษกร เธอทำให้เขาอยากเอาชนะ เพราะความเย่อหยิ่งและถือดีของเธอนี่แหละ งั้นก๊วยจะร้อยครบสามเดือนนะ ถ้าไม่มีจ่ายก็เตรียมตัวได้เลย <laughs> จบประโยคด้วยเสียงหัวเราะบาดหู หญิงสาวกำมือแน่น มองตามแผ่นหลังของผู้ชายที่เธอนึกชิงชัง จนกระทั่งเขาออกจากร้านไป จากหนึ่งแสนเป็นหนึ่งล้าน แล้วไหนจะจันเจ้าอีก ลำพังผู้หญิงตัวคนเดียวที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตสูง จะดิ้นรนเอาชนะได้ยังไง ความคิดเริ่มหวนนึกถึงประโยคนั้นของหญิงสูงวัยคนหนึ่ง ฉันจ้างหนึ่งแสน ช่วยทำยังไงก็ได้ ให้ลูกชายของฉันหันมาชอบผู้หญิง เธอได้ยินประโยคนี้เมื่อหนึ่งเดือนก่อน เธอไม่คิดจะตกปากรับคำ แต่วันนี้ความคิดของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ถึงจะได้แค่แสนเดียวก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยเอาเงินแสนไปรับตัวจันเจ้ามาอยู่ด้วยกันก่อน เธอเดินไปนั่งที่โต๊ะมุมร้าน หยิบโทรศัพท์กดหมายเลขเบอร์ที่สตรีอาวุโสผู้นั้น ได้ทิ้งนามบัตรไว้ให้ ไม่นานนักทางนั้นก็กดรับสาย เธอกรอกเสียงทักทายแม้ว่าจะสั่นเครือ สวัสดีค่ะ บุษกรนะคะ หลานของยายดำเนิน ฉันตกลงยอมรับข้อเสนอค่ะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ ฉันจะทำให้ลูกชายของคุณเลิกเป็นเกย์ อ้อ เบลหรือ น้ำเสียงของคุณนายโสภีมีร่องรอยว่าจดจำได้ ใช่ค่ะ ฉันนึกว่าเธอจะปฏิเสธแล้วซะอีก เพราะดูเธอจะหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่เบา ฉันไตร่ตรองดีแล้วค่ะคุณนาย ว่าศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ เงินต่างหากที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต ฉันต้องการเงินค่ะ คุณนายหัวเราะเบาๆในลำคออย่างถูกใจ ฉันชอบเธอก็ตรงนี้แหละ <laughs> ฉันชอบคนตรงๆน่ะ มันชัดเจนดี เธอนี่มีบางอย่างที่คล้ายยายของเธอเลยนะ ดวงตาคู่โตเศร้าสลด เมื่อนึกถึงดำเนิน ผู้มีศักดิ์เป็นยายซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่แล้ว เธอโตมาโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่อยู่ในหัวเธอเลยแม้แต่น้อย มีเพียงบุษบาที่เกิดก่อนเธอสี่ปี ที่พอจะมีโอกาสเห็นแม่บ้าง ยายเล่าว่าแม่แต่งงานกับพ่อของบุษบา จากนั้นก็แยกทางกัน แม่อยู่กับยายจนกระทั่งคลอด ก็ทิ้งลูกไว้ให้ยายเลี้ยง ส่วนแม่ก็เดินทางเข้ากรุงเทพไปหางานทำ สามปีแรก แม่ส่งเงินให้ยายตลอดทุกเดือน และนานๆครั้งจะมาเยี่ยมบุษบา กระทั่งปีที่สี่ แม่เริ่มเงียบหายไป ไม่ส่งเงินเหมือนทุกที โผล่มาหายายอีกทีก็อุ้มลูกสาวคนใหม่มา และแน่นอนว่า ไม่มีใครรับเป็นพ่อ แม่ทิ้งทารกแรกคลอด พร้อมเอกสารสิทธิ์ต่างๆไว้กับยาย จากนั้นก็กลับกรุงเทพไป ยายจึงตั้งชื่อเด็กน้อยว่า บุษกร เพื่อให้คล้องกับพี่สาว แม่หายเงียบไป โดยไม่ส่งข่าวคราว ไม่มาเยี่ยมเยียน ยายไม่มีเงินเพราะต้องคอยเลี้ยงหลานน้อย ทำให้ไม่ได้ไปทำงาน ยายจึงขายที่นา เอาเงินมาเลี้ยงหลานๆ จนกระทั่งหลานทั้งสองไปโรงเรียนได้แล้ว ยายก็ไปทำงานเป็นคนรับใช้ของคุณนายโสภี ยายมักมาเล่าให้เธอฟังเสมอว่า คุณนายเป็นคนใจดี สามีตายไปแล้ว ทิ้งสมบัติมากมายไว้ให้ คุณนายมีลูกชายสองคน คนโตชื่อพีม แต่งงานแล้ว ส่วนคนเล็กชื่อพาม ยังไม่เคยมีแฟน พีมกับพามมีความฝันต่างกันสุดขั้ว พีมสานต่อธุรกิจของบิดา ในขณะที่พามเป็นทันตแพทย์ ยายเคยโม้ให้ฟังว่าพามหล่อมาก หล่อจนมีแมวมองมาติดต่อไปเป็นดารา แต่เขาปฏิเสธไป เธอก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาหล่อแค่ไหน แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า ยายคงเวอร์มากไป คนหล่อในสายตาของคนแก่วัยใกล้เจ็ดสิบ คงจะเป็นประเภทเฉยเฉย ใส่เสื้อข้างในกางเกงเรียบร้อย ผมแสกกลางหวีเรียบแปร่ อาจจะสวมแว่นคงแก่เรียน เธอทำงานบริษัทแห่งหนึ่ง แล้วก็ลาออก เมื่อเก็บเงินทุนได้ก้อนโต มาเปิดร้านขายดอกไม้เป็นเจ้านายตัวเอง ในขณะที่บุษบาไม่ได้ทำงาน เพราะหลังจากเรียนจบ ก็แต่งงานกับบรรเจิด แล้วย้ายไปอยู่กับเขาทันที เมื่อห้าปีก่อน บุษบาได้ให้กำเนิดลูกสาวแสนน่ารักคนหนึ่ง ชื่อน้องจันเจ้า พี่สาวมักจะมาหาเธอเสมอ เพื่อระบายความทุกข์ในใจ เพราะบ่อยครั้งที่สามีเมาแล้วมาตบตีเธอ จนสุดท้ายก็ทนไม่ไหว หอบลูกหนีกลับมาอยู่กับยาย อยู่ด้วยกันไม่ทันไร ยายก็หัวใจวายตายเฉียบพลัน ในงานศพของยาย มีคุณนายโสภีเป็นเจ้าภาพ ออกค่าใช้จ่ายให้ เพราะเห็นแก่ความซื่อสัตย์ภักดี ที่ยายมีต่อคุณนาย และคุณนายได้เรียกเธอไปคุยในวันฌาปนกิจศพยาย ฉันจ้างหนึ่งแสน ช่วยทำยังไงก็ได้ ให้ลูกชายของฉันหันมาชอบผู้หญิง โดยจะว่าจ้างให้เธอทำยังไงก็ได้ ให้พามหันมาชอบผู้หญิง เพราะเขาไม่เคยสนใจสาวไหน ทำแต่งงาน จนปีนี้อายุเข้าสามสิบห้าแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะแต่งงาน ทั้งที่คุณนายเพียรหาสาวสวยไปแนะนำ สายตาของพามก็ไม่เคยชำเลืองแล ตอนนั้นเธอปฏิเสธไป คุณนายเลยให้นำบัตรไว้ ถ้าเธอเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ ให้โทรหาได้ทันที เธอคิดว่าชาตินี้คงไม่มีวันจะโทรหา จนกระทั่งพี่สาวประสบอุบัติเหตุทางรถ อาการหนักอยู่เกือบสัปดาห์ก็เสียชีวิต เธอรู้สึกเคว้งคว้าง เหมือนอยู่ดีๆก็เจอมรสุมโถมกระหน่ำเข้ามาพร้อมๆกัน เธอตัดสินใจที่จะโทรหาคุณนายโสภี ถึงงานที่รับทำจะไร้ศักดิ์ศรี แต่ยังดีกว่าอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ เพราะไม่มีเงินจ่ายหนี้ ทำไมเงียบไปล่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนใจ คำถามของคุณนายทำให้หญิงสาวตื่นจากภวังค์นึกคิด เธอกระพริบตาถี่ๆ เพื่อปรับจูนสมองให้โฟกัสอยู่ที่เหตุการณ์ปัจจุบัน เปล่าค่ะ ฉันไม่คิดจะเปลี่ยนใจ อืม ดีแล้ว เธอมีอีเมลหรือเปล่าล่ะ ฉันจะส่งรูปถ่ายประวัติของพามไปให้ มีค่ะ งั้นขอเมลหน่อย เธอบอกอีเมลไป ตอนนี้เธอตัดสินใจแล้ว และจะไม่มีวันเสียใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม บทที่สอง พบกันครั้งแรก คืนนี้บุษกรใช้เวลากว่าสองชั่วโมง ในการอ่านประวัติของพามที่คุณนายส่งมาให้ ยิ่งรู้อะไรที่เกี่ยวกับตัวเขามากเท่าไหร่ โอกาสที่เธอจะชนะก็ยิ่งมีมากขึ้น ดังคำที่ว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เธอมีโอกาสได้เห็นหน้าตาของพามเป็นครั้งแรก เขาเป็นหนุ่มใหญ่ที่หน้าตาหล่อเหลามากเลยทีเดียว สมแล้วที่ยายของเธอชื่นชมนักหนา สรรเสริญเยินยอให้เธอฟังทุกวัน ว่าหล่อปานเทพบุตร เธอเพิ่งรู้ในวันนี้นี่เอง ว่าที่ยายพูดมานั้นไม่เกินจริงเลยแม้แต่น้อย เขาเป็นคนผิวสีแทน คิ้วเข้มยาว ในตาคมกริบสีดำสนิท จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากหยักได้รูปสีชมพูอ่อน เขาตัดผมสั้นรับกับลำคอตั้งตรงสง่า เขาจะหล่อมากกว่านี้ ถ้าแววตาที่เขามองกล้อง จะไม่เย็นชาไร้อารมณ์ หญิงสาวโต้ตอบอีเมลกับคุณนาย จนรู้ว่าคลินิกของพามตั้งอยู่ตรงไหน เขาทำงานกี่โมงถึงกี่โมง และเขาชอบอะไรเป็นพิเศษ แต่ที่ทำให้เธอหนักใจสุดก็คือ พามชอบกีฬา สิ่งที่พามเกลียดที่สุดคือผู้หญิง แล้วแบบนี้ เธอจะมีโอกาสได้หนึ่งแสนจากคุณนายหรือเปล่า เพราะภารกิจที่เธอต้องทำ ดูจะยากเย็นซะเหลือเกิน เอาเถอะ พรุ่งนี้เธอจะลองไปเจอเขาดูสักหน่อย เช้าวันต่อมา ที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองหลวง ยามเช้าตรู่ที่พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่พ้นทิวไม้ แสงแดดอ่อนๆ ส่องไปทั่วผืนธรณี บุษกรในชุดกางเกงขาสั้นแค่คืบ เสื้อกล้ามสีขาวเอวลอย แต่งหน้าสะสวย มัดผมรวบไว้ด้านหลัง มาวิ่งออกกำลังกายบริเวณใกล้สระน้ำ ซึ่งบริเวณนี้คุณนายให้ข้อมูลไว้ว่า พามมักจะมาทุกเช้า และหลายครั้งที่จะนั่งเล่นริมสระก่อนจะไปทำงาน เวลาหกโมงกว่าๆ เธอก็เจอเขาจริงๆ แต่ให้ตายสิ เขาหล่อสุดๆ หล่อกว่าในรูปซะอีก เขาสวมเสื้อกล้ามสีดำ กางเกงบอลขาสั้นกับรองเท้าผ้าใบราคาแพง เธอรีบสวมวิญญาณแรดไปวิ่งคู่เขาทันที สวัสดีค่ะ เขาปลายตามองเธออย่างเยือกเย็น เพียงเห็นสายตาของเขา เธอก็รู้แล้วล่ะว่า เขาไม่ต้องการสานสัมพันธไมตรีใดๆกับเธอ เออ ฉันชื่อเบลนะคะ เออ แล้วคุณล่ะคะ เขาไม่ตอบ แต่กลับวิ่งไปทางอื่น แต่เธอก็ยังหน้าด้านวิ่งตามไป ผู้หญิงทักทำไมไม่ตอบ หยิ่งจังนะคะ คราวนี้ชายหนุ่มหยุดเดิน หัวคิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน แล้วถามห้วนๆ ต้องการอะไร เอ๊ะ เธอกระพริบตาทีๆ สงสัยหมอนี่จะชอบผู้ชายด้วยกันจริงๆนั่นแหละ ดูทำท่าเข้าเถอะ ทำยังกับว่าผู้หญิงเป็นตัวอะไรที่ เอ่อ น่าขยะแขยง จนไม่อยากจะเสวนาด้วย ฉันอยากรู้จักคุณค่ะ เรามาทำความรู้จักกันสักหน่อยจะเป็นไงคะ เขาเมินหน้าหนี แต่ผมไม่อยากรู้จักคุณ จากนั้นก็วิ่งต่อไป ทิ้งให้เธอยืนหน้าแตกอยู่ตามลำพัง โดยมีกลุ่มผู้หญิงที่เดินผ่านไป เอ่ยนินทาเสียงดังเข้าหูเธอ ตาย ดูสิ หน้าหนาอย่างกับโบกปูนซีเมนต์ไว้เลยอะ <laughs> ตามจีบผู้ชายก่อน แต่เขาไม่เล่นด้วย น่าสมเพชจริงๆ จะจีบคนหล่อไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลย บุษกรตวัดหางตาไปมองกลุ่มนินทา ทำเอากลุ่มนั้นรีบเดินหนีห่าง พร้อมเสียงที่ดังลอยลมเข้าหูเธออีกครั้ง ไปกันเถอะพวกเรา รีบๆเดิน มันทำตาเขียวอย่างกับจะฉีกเราออกเป็นชิ้นๆ สมแล้วที่ผู้ชายจะไม่สนใจอ่ะ <laughs> บุษกรแทบจะเต้นแรงเต้นกา ตะโกนลั่น นี่ แน่จริงก็มาพูดต่อหน้าฉันตรงๆเลยสิ ราชสีห์เขาสู้ซึ่งหน้า ถ้าทำลับหลังเขาเรียกว่าหมานะ กลุ่มนั้นชะงักกึก ก่อนที่หัวโจก ที่ดูท่าทางจะอายุน้อยกว่าเธอ แต่งหน้าจัด ใส่สายเดี่ยว กระโปรงสั้น จะเดินมาหยุดเผชิญหน้ากับเธอ เมื่อกี้ว่าใครเป็นหมานะป้า ใครที่นินทาฉัน คนนั้นแหละเป็นหมา ถ้าพวกเธอไม่ได้พูดถึงฉัน ก็ไม่จำเป็นต้องร้อนตัวนะจ๊ะ พอดีว่าเมื่อกี้พวกฉันก็พูดถึงป้าจริงๆนั่นแหละ ยอมรับตรงๆด้วยสีหน้าเย้ยหยัน ในขณะที่พรรคพวกเริ่มขยับมายืนเบื้องหลังหัวโจกสาว อะไรก็ไม่ทำให้เธอเจ็บใจเท่าโดนเรียกว่าป้าหรอก เรียกใครว่าป้ายะ ฉันเพิ่งยี่สิบเอ็ดนะ หน้าแก่ก่อนวัยนะเนี่ย <laughs> พากันหัวเราะทั้งกลุ่ม เล่นเอาหญิงสาวหน้าแดงก่ำ ปากคงว่างมากสินะ ถึงเที่ยวจิกเที่ยวแขวะคนอื่น พ่อแม่ไม่ได้อบรมบ่มนิสัยหรอ ลามถึงพ่อแม่เลยนะป้า แกนนำชักโมโห พอๆกับบุษกรที่โมโหเช่นกัน เด็กก้าวร้าว ป้าแก่ๆหัวโบราณ ต่างประสานสายตากันอย่างดุเดือด และไม่ทันที่เธอจะได้ตั้งตัว ฝ่ายนั้นก็พุ่งเข้าชนร่างเธออย่างแรง หญิงสาวเซถอยหลัง แล้วพลั้งตกลงสระน้ำที่ลึกกว่าสองเมตร มวลน้ำเย็นเฉียบโอบล้อมรอบกาย ท่ามกลางสายตาที่พร่าพรายเพราะหยดน้ำบดบัง เธอเห็นยายพวกเด็กนิสัยเสียเหล่านั้นกำลังหัวเราะ ก่อนจะวิ่งหนีไป เฮ้ย เธอจะปล่อยพวกนั้นให้หนีไปไม่ได้ ต้องเอาคืนก่อนสิ จะตบยายคนที่ผลักเธอให้ฟันร่วงเลยทีเดียว เธอกำลังจะว่ายน้ำเข้าฝั่ง แต่บังเอิญเหลือบตาไปเห็นชายร่างสูงใหญ่ยืนมองอยู่พอดี ตอนนั้นสัญชาตญาณสั่งให้เธอสำออย เพื่อให้บรรลุแผนการเปลี่ยนเกย์ให้เป็นชายชาตรี ชะ ชะ ช่วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็น เธอชูสองมือ ผลุบผลุบโผล่โผล่เหนือผิวน้ำ เพิ่งรู้ว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษด้านการแสดงก็วันนี้นี่ล่ะ แต่ทำไมนะ ดวงตาสีดำสนิทคู่นั้น ถึงได้เย็นชาซะเหลือเกิน นี่เขาไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือไง ที่เห็นผู้หญิงกำลังจะจมน้ำตายต่อหน้า ช่วยด้วย เธอพยายามเปล่งเสียง ดวงตามองพามอย่างวิงวอน แต่ทว่า เขากลับหันหลังเดินไปทางอื่น เสมือนเธอเป็นแค่มดแมลงที่ไร้ตัวตนในสายตา เสียงของหนักตกลงในน้ำ ก่อนที่ร่างเธอจะถูกพาขึ้นฝั่ง คนที่ช่วยเธอไม่ใช่พามหรอก แต่เป็นคนอื่น เพราะเธอเสแสร้งทำเป็นใกล้จะจมน้ำ เลยต้องรับบทนี้ต่อไป เธอนอนผึ่งตรงริมขอบสระ โดยมีสายตาหลายคู่มองมาอย่างสอดรู้สอดเห็น เธอเริ่มอึดอัด เลยแกล้งหลับตาอยู่อย่างนั้น
ต้องรีบช่วยแล้วล่ะ เกิดตายขึ้นมาแย่แน่
เสียงห้าวดังขึ้นอย่างร้อนรน ในขณะที่หญิงสาวได้แต่ลอบถอนหายใจเบาๆ สงสัยเธอคงต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลแน่ๆ
เออ ต้องใช้ปากผายปอดเท่านั้นน่ะ ฉันอาสาจะทำเอง
เสียงห้าวคนเดิมดังขึ้นอีก เธอรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งข้างๆ ลางสังหรณ์บางอย่างตีตื้นขึ้นมาจนแน่นอก เธอขนลุกซู่ไปทั้งตัว นี่มันลางร้ายชัดๆ หญิงสาวค่อยๆปรือเปลือกตาขึ้นมอง ก่อนจะผวาเฮือก เมื่อเจอแปะก๊วยกำลังก้มต่ำ แถมทำปากเหมือนปากปลาดูดอีก อีกนิดเดียวจะถึงปากเธออยู่แล้ว มือเรียวผลักหน้าเขาออกห่าง ก่อนผวาลุกนั่ง ขวัญเสียจนต้องลูบอกไปมา คุณ คุณมาได้ไง
บังเอิญจริงๆที่ก๊วยเจอคุณน่ะ
แปะก๊วยทำตาหวานใส่ พร้อมรอยยิ้มบาดใจที่ทำให้เห็นเศษผักสีเขียว ติดตามร่องฟัน โชคดีจริงๆ ที่มันยังไม่ทันได้เมาท์ทูเมาท์กับเธอ คุณก๊วยช่วยฉันไว้หรือคะ ถามงงๆ เพราะไม่เห็นว่าเสื้อของเขาจะเปียกสักนิด
เปล่าครับ คนนั้นเป็นคนช่วยคุณขึ้นจากสระ ก๊วยเห็นว่าเออคุณไม่ได้สติ ก็เลยจะเป็นคนผายลมให้
ยืดอกยิ้มภูมิใจ แสดงความเป็นฮีโร่ออกมา เออ ผายปอดหรือเปล่าคะ เธอเหล่ตามอง พอจะรู้ว่าแป๊กก๊วยไปอยู่เมืองนอกมาตั้งแต่เล็ก เพิ่งกลับไทยได้ไม่กี่ปี ถึงจะพูดไทยได้ชัดเจน แต่บางคำก็ความหมายผิดเพี้ยน แถมผิดไปในทางสัปดนซะด้วย ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่า
ครับ นั่นแหละครับ ก๊วยเล่นมุกน่ะ
เธอถอนหายใจเฮือก ลุกไปหาหนุ่มวัยรุ่น อายุไม่น่าจะเกินสิบเจ็ดปี ที่ยืนตัวเปียก เสื้อนักเรียนสีขาวกับกางเกงขาสั้นแค่เข่า บอกได้ดีว่าเขาเป็นเพียงเด็กมัธยมปลายเท่านั้น ขอบใจนะจ๊ะ เออ ไม่เป็นไรครับ เด็กหนุ่มเกาท้ายทอยอายๆ ก่อนจะถอดเสื้อแขนยาวตัวโคร่งส่งให้เธอ
ใส่คลุมไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ
เธอมองตัวเอง ถึงจะเป็นเสื้อสีขาว แต่ก็ไม่ได้บางจนเห็นอะไรต่อมิอะไรหมด ทว่าเสื้อที่แนบรูปร่างมากเกินไป ก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะนัก หากต้องเดินไปเดินมาในสภาพนี้ ขอบใจจ้ะ เธอกล่าวคำว่าขอบใจอีกครั้ง พร้อมรับเสื้อมาคลุมไหล่ตัวเอง พี่จะเอาเสื้อมาคืนน้องได้ยังไง
ไว้วันเสาร์อาทิตย์ค่อยมาคืนก็ได้ครับ พี่สะดวกไหม
สะดวกวันเสาร์จ้ะ
ครับ ที่นี่เวลาเดิม ผมจะมารอรับเสื้อคืนนะครับ งั้นผมกลับก่อนนะครับ จะไปเปลี่ยนชุด เกือบเจ็ดโมงแล้ว กลัวไม่ทันไปโรงเรียนนะครับ
จ้า ตกลง เธอโบกมือให้พร้อมยิ้มกว้าง เด็กหนุ่มเหลียวมองจนสะดุดเท้าตัวเองหน้าทิ่ม เขารีบทรงตัวยืนตรง หันมองเธอด้วยใบหน้าแดงๆ ก่อนจะวิ่งตื้อจากไป
เดี๋ยวเออก๊วยเดินไปส่งนะ
แปะก๊วยเดินมาหาเธอ พร้อมแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ ไม่อะค่ะ กลับเองได้
อีกสามเดือนเตรียมตัวไว้นะ
เขายื่นหน้ามากระซิบข้างหูเธอ
ถ้าไม่มีเงินมาคืนน่ะ กวยก็เออ จะทำเออกุ๊กกิ๊กกับคุณทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียว
หญิงสาวหน้าเหวอแหวลั่น ทุเรศ จากนั้นก็เดินหนีไป ทิ้งให้ชายหนุ่มยืนเท้าเอวหัวเราะตามลำพัง ฝ่ายบุษกรนั้น เธอเต็มไปด้วยโทสะ นึกแค้นพามอยู่ลึกๆในใจ เขาทำให้เธอเสียหน้า เขาทำให้เธอรู้สึกแย่ เขาทำให้เธอเกือบเสียจูบแรกให้ไอ้แปะกวยนั่น คอยดูเถอะ เธอขอเดิมพันด้วยชื่อบุษกร ต่อให้ต้องงัดกี่พันเล่มเกวียน เธอก็จะต้องทำให้เขาหวั่นไหวให้ได้ แล้วเราจะได้เห็นดีกันค่ะ คุณพาม